The School of Athens มันเป็นผลงานวาดของศิลปินที่ชื่อราฟาเอล ซันซิโอ ดา เออร์บิโนเรียกสั้นๆคุณราฟาเอลแล้วกันนะครับผมชื่อยาวเนี่ย คุณราฟาเอลนะครับในภาพนี้ก็มีนักคิดนักปรัชญาเยอะแยะเลยนะครับ มันปังตรงที่ มันเป็นภาพรวม มันเป็นเหมือนภาพที่รวมนักคิดนักปราชญ์นักคณิตศาสตร์ดังๆของโลก สไตล์ High Renaissance ที่สังเกตเห็นในภาพนะมีไฮปาเทียด้วยนะครับ ตัวท็อปก็มียูคลิดนะครับมีพีทาโกรัส มีเฮราคลตัส โซเครติสก็มายืนเมาส์กับสานุศิษย์อยู่มุมๆเนี่ยนะครับถ้าส่องดูดีๆนะแต่ที่เด่นๆตรงกลางเนี่ย ตรงนี้เลยนะเป็นสัญลักษณ์เป็นไอคอน เป็นจุดขายของภาพเลยก็คือ2คนนี้ครับ Plato กับ Aristotle Plato ผู้เป็นอาจารย์ เขาถือหนังสือเทียมิอัสนะครับชี้นิ้วขึ้นฟ้า บอกว่าความจริง อยู่เหนือโลกของวัตถุ มันสะท้อนถึงปรัชญาจิตนิยมของเขา ซึ่งเชื่อว่าความจริงแท้อยู่ในโลกของแบบ หรือโลกอุดมคติ the world of form ที่มันเป็นนามธรรมและสมบูรณ์แบบ โลกที่เราเห็นเป็นเพียงเงาสะท้อน ที่ไม่สมบูรณ์ของแบบเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงได้ต้องใช้เหตุผล ส่วน Aristotle เขาถือหนังสือ Nicomachean Ethics ในมือซ้าย ส่วนมือขวา ยื่นออกมาขนานกับพื้นทำนองว่า calm down calm down ใจเย็นจาน นะของจริงอยู่ที่นี่โลกนี้ มันสะท้อนปรัชญาประจักษ์นิยมนะครับ Empiricism และตรรกะเชิงปฏิบัติของ Aristotle ซึ่งเขาเน้นว่าความจริงอยู่ในโลกของประสบการณ์และธรรมชาติ Aristotle เชื่อว่าเราควรศึกษาธรรมชาติของสิ่งต่างๆในโลกนี้ผ่านการสังเกตและวิเคราะห์ ไม่ใช่แสวงหาโลกอุดมคติที่อยู่นอกเหนือประสบการณ์ ซึ่งมันก็จะคนละขั้วกับอาจารย์ของเขา Plato เนี่ยนะครับ เป็นไงล่ะนะครับปรัชญามันก็อย่างนี้แหละนะศิษย์กับอาจารย์ <laughs> คนละขั้วกันเลยนะครับ การวางตำแหน่งของภาพ Plato และ Aristotle ที่อยู่ตรงกลางภาพเนี่ย เพื่ออะไรครับแสดงถึงความสำคัญของการปะทะกันทางความคิด ระหว่างสองมุมมองหลักในปรัชญาตะวันตก Plato ตัวแทนของความเป็นนามธรรม และการมองความจริงสูงสุด ที่อยู่เหนือโลกแห่งความเป็นจริง Aristotle ตัวแทนของการเน้นความเป็นจริงในโลกที่จับต้องได้ และการใช้เหตุผลในการนำความเข้าใจโลก ความเก๋าของ The School of Athens มันจึงไม่ได้เป็นแค่สองบุคคลในภาพแต่มันยังเป็นลักษณะของสองแนวทางหลัก ในการแสวงหาความจริงอีกด้วยครับ